สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เย้ วันนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ชื่อช่องว่ามีไนท์ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า หอคอย หอคอยหรือแบบกระโดดไม่รู้นะ เอาเป็นว่าหอคอยไปก่อนละกัน หอคอยน้องกล้วยจอมหน้านะ เอ้ยเอาไม่เอามันแปลกๆไปหน่อย หอคอย หอคอย กล้วยหน้าแมวนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนไปแต่ว่าเราก็คิดว่าน้องก็จะอันนี้ เราเคยกระโดดอันนี้ไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าอยู่ในแบบออบบี้นะคะ ถ้าใครได้ตามช่องเรามาก็จะรู้ว่าเราเคยเล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกระโดดกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่รอช้านะคะ แต่ก่อนจะไปดูเรากระโดดนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคน ส่วนใครที่ผู้ใหญ่ใจดีในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เราทำคลิปทุกวันนะคะ ยกเว้นวันที่ไม่สบายหนักๆนะคะ จะไม่ทำเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าแม่ไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะ อ่าฮะ โอ้ วันนี้เราเตรียมตัวนะคะ โอเค
หลังจากไปรายงานตัวมานะคะ
อ่าฮะ
ก็ลงมาทำงานดูหน้างานจริงเลยค่ะ
และนี่เค้กกล้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
เดียวก็เที่ยงแล้วค่ะวันนี้ปากคลองมาที่ร้านคุณป้าหน้าโรงพยาบาลนะคะร้านขนมจีนน่ากินมากเสร็จแล้วก็กลับมากินที่บ้านพักนะคะ เมื่อเช้าอากาศหนาวมากอาบน้ำทีตัวจะแข็ง
โอ้
พอเที่ยงเที่ยงดูแดดสิทุกคนอยากจะละลาย โอ้ยร้อนมาก
โอเค เราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กระโดด อ้าว ตกกระจุยหมด อ่าฮะ แล้วเราก็ทำการเดิน ไม่ โอ้โห ไม่ อะไรกระตุกอะไรกันเนี่ย โอเค ใครได้เจอตัวเราก็สามารถทักได้นะ โห ดูแล้วต้องเล่นไม่จบแน่เลยอ่ะ เพราะแบตมิวห้าเปอร์เซ็นต์ ตาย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  จะรอดไหมเนี่ย โอ้ my god โหมันลื่นมาก โอเคทุกคนงานสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย